เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ จัดหนักโปรแกรมทีมชาติไทยในศึกซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ในครั้งนี้ โดยเปิดโปรแกรมทีมชาติไทยจากการนำทีมมาโน่โพกิ้งในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกห้า ณ ประเทศสิงคโปร์ โดยงานนี้ทางเป็นการเปิดโปรแกรมช้างศึกทีมชาติไทย ภายใต้การนำทีมมาโน่โพกิ้ง ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ณ ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทย รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ไว้ดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยเจอกับทางติมอร์เลสเต้ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเมียนมา วันที่ สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติฟิลิปปินส์พบกับทางทีมชาติไทย และวันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้ ซึ่งโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนั้นก็จะมีวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม นัดแรก อันดับสองของกลุ่ม A พบอันดับหนึ่งของกลุ่ม B เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย คู่ที่สองจะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับผม ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ก็จะเป็นกลุ่มของกลุ่ม B พบกับทางอันดับสองของกลุ่ม A เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาคู่ที่หนึ่งวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคม นัดที่สอง อันดับสองของกลุ่ม B พบอันดับหนึ่งของกลุ่ม A เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ส่วนคู่ที่สองนั้น วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม นัดที่สอง อันดับหนึ่งของกลุ่ม A พบอันดับสองของกลุ่ม B เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย ส่วนทางโปรแกรมรอบชิงชนะเลิศนะฮะ ก็จะมีวันพุธที่ สิบเก้า ธันวาคม นัดแรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทย วันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม นัดที่สอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะ ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้จัดหนักนะฮะ เป็นโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ในครั้งนี้นั่นเอง ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ดี เอ็ม ตีข่าวใหญ่ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อจะคว้าโจนาธานเข็มดีจากทาง Odense BK โดยทางสื่อเดนมาร์ก ระบุเลยว่าทีมสโมสรชื่อดังของเมืองไทยสนใจจะคว้าตัวโจนาธานเข็มดีปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากสโมสร Odense BK ซึ่งการรายงานล่าสุดได้มีการยืนยันแล้วว่าพวกเขานั้นได้ยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอซื้อตัวแนวรับรายนี้ซึ่งทางด้านต้นสังกัด Odense BK ตั้งค่าตัวแนวรับลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย สิบเก้า ปีรายนี้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านยูโรหรือราว สามสิบแปด ล้านบาททางนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าดีลที่ว่านี้จะปิดสำเร็จหรือไม่สำหรับทางโจนาธานเข็มดีมีชื่อเข้าสู่ทีมชาติไทยครั้งแรกในทีมชุดอายุสามปีจาก connection ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำก่อนจะมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าตั๋วไปรอบสุดท้ายเอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้เรานั้นกำลังจะได้เห็นเขาลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึก เอ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเจ้าหนูโจนาธานเข็มดีดันเนื้อหอมซะอย่างนั้นต้องดูกันต่อไปกันกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สปอร์ตฮีโร่ โค้ชซิโก้เปิดสิบเอ็ดตัวจริงชุดฟูลแบ็กทีมชาติไทยในศึก เอ เอฟ คัพในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งสปอร์ตฮีโร่ของทางโค้ชซิโก้กลางสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยในยุคของมาโน่จะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเราไปชมกันดีกว่าครับซึ่งภายหลังมาโน่โพกิ้งกุนซือชาวบราซิลเยอรมันทำการประกาศรายชื่อนักเตะ สามสิบ คนสุดท้ายล่าแชมป์ เอ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดนะฮะทางสปอร์ตฮีโร่บริษัทด้านกีฬาของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยได้กางรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงกุนซือชาวบราซิลของมาโน่โพกิ้งคนนี้บอกเลยว่าทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งและมีความลงตัวอย่างสุดแล้วภายใต้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูชัดชัยบุตรพรหมกองหลังก็จะเป็นพรรษาเหวิบูลย์มอนยาทอมเบียโจทานเข็มดีกองกลางก็จะเป็นธีรทรบุญมาทันธนวัฒน์ทุจิตถาวรสารัชอยู่เย็นและก็ทิสตองโดส่วนเพลย์เมเกอร์ก็จะเป็นชนาธิปสงกสินและกองหน้าจะให้เป็นธีรศิลป์แดงดาและก็สุภชัยใจเด็ดยืนคู่กันเลย หานี้วันนี้เป็นเกมแรกของทีมชาติไทยในศึก เอ เอฟ คัพจะพบกับทางติมอร์เลสเต้และมีเป้าหมายเดียวจากมาดามแป้งก็คือต้องการคว้าแชมป์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ตามดูแล้วก็รับชมร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า กระแส เอ เค ไนน์ ธีราทรส่งสัญญาณไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหลังจากประกาศรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายทีมชาติไทยของยุคมาโน่โพกิ้ง โดยหนึ่งในชื่อที่เป็นกระแสดราม่าอย่างมากนั้นก็คือการที่ทางมาโน่โพกิ้งนั้นเรียกตัว เอ เค ไนน์ อดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าตัวจบสกอร์วัย สามสิบ ปี จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดติดทีมไปล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้กันอีกด้วย ซึ่งล่าสุดทางธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากทางสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดีกรีแชมป์เจลีกของญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงการที่ทีมชาติไทยเรียกตัว เอ เค ไนน์ อดิศักดิ์ไกรษรโดยข้อความที่ว่าผมชอบนะวิ่งเพรสได้วิ่งทำทางให้จ่ายได้เข้าฮอตได้แต่ทุกอย่างต้องเอื้อสำหรับกอล์ฟด้วยระบบตอนดรีมทีมกอล์ฟนั้นทำได้ดีมาอย่างมากเลยนะ ทั้งนี้อดิศักดิ์ไกรษรจะเป็นหนึ่งในสามกองหน้าทีมชาติไทยร่วมกับทางธีรศิลป์แดงดาสุภชัยใจเด็ดในชุดล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ที่ประเทศสิงคโปร์ในครั้งนี้นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นอย่างที่ธีราทรนั้นได้กล่าวไว้ไหม เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ช้างศึกสวมชุดเกราะขาวซดติมอร์แฟนเข้าชม หนึ่งหมื่น คนต่อเกม โดยไทยสวมเสื้อขาวเกมเปิดหัว เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ด้วยกับทางติมอร์เลสเต้ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม พร้อมอนุญาตให้แฟนเข้าชมเกมในสนามการแข่งขันได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งแมตช์ในครั้งนี้ ซึ่งทางสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ได้จัดการประชุมผู้จัดการทีมเพื่อเตรียมพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ โดยเนื้อหาหลักในการประชุมประกอบไปด้วยฝ่ายจัดการแข่งขันได้รับอนุญาตให้แฟนเข้าชมเกมในสนามแข่งขันได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งแมตช์การแข่งขัน โดยการแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ จะแข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ทุกนัด ซึ่งทุกชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันจะไม่มีใครได้สิทธิพิเศษซ้อมในสนามการแข่งขันในครั้งนี้ ขณะที่ในส่วนของสีเสื้อทีมชาติไทยจะสวมเสื้อสีขาวผู้รักษาประตูสีเขียวในเกมที่จะพบกับทางติมอร์เลสเต้วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยสำหรับการกฎกติกาการแข่งขันการเปลี่ยนตัวจะสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นหนึ่งนัดได้ทั้งหมดห้าคนต่อหนึ่งเกมโดยจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทั้งหมดสามครั้งไม่รวมพักครึ่งถ้าหากได้รับใบแดงโดยตรงจะถูกสั่งห้ามลงสนามทันทีเป็นจำนวนหนึ่งเกมหรือถ้าหากได้รับใบเหลืองครบสองใบจะถูกสั่งห้ามลงสนามทันทีเป็นจำนวนหนึ่งเกมส่วนการล้างใบเหลืองนะฮะงานนี้ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่แข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจบลงไป โดยโปรแกรมทีมชาติไทยจะลงแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรกในวันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับในช่วงเย็นวันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ชนาธิปตรวจโควิดก่อนจะบินสมทบช้างศึกลุยซูซูกิคัพในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทางเจ้าเจชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยของทางคอนซาเลสโปโลเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนจะบินเข้าประเทศสิงคโปร์ทันที ซึ่งหลังจบเกมเจลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เจ้าเจชนาธิปสงกสินได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการบินเข้าสู่ประเทศสิงคโปร์หลังจากได้ผลตรวจแล้ว ซึ่งชนาธิปจะบินไปยังประเทศสิงคโปร์ทันที เพื่อตามเข้าสมทบกับทีมชาติไทย เพื่อจะลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ หลังจากที่เดินทางมาถึงแล้ว ชนาธิปสงกสินจะต้องกักตัวตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนหนึ่งวัน และก็จะลงสนามซ้อมมื้อแรกทันทีในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมของทัพช้างศึกในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพนะฮะ ที่อยู่ในกลุ่ม เอ ประกอบไปด้วย วันที่ ห้า ธันวาคม พบติมอร์เลสเต้ เวลาไทยก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พบเมียนมา เวลาไทยก็คือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พบฟิลิปปินส์ เวลาไทยก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และวันที่ สิบแปด ธันวาคม พบเจ้าภาพสิงคโปร์ เวลาไทยก็คือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยช่อง เจ็ด เอช ดี รับหน้าที่ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้รับชมทุกนัดในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าชนาธิปสงกสินจะได้ลงทันเกมหน้าไหม งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ